ลุย ลุยเลยจ้า อ่า จนถึงตอนนี้ยังไม่มีเมนูอะไรเพิ่มมานะครับ คุณลูกค้าท่านแรกเอาเป็นพริกหยวก หรือสองเป็นสเต็กย่าง อ่าพริกหยวกชุบแป้งทอด เสิร์ฟด้วยกาแฟ แล้วก็คุณลูกค้าท่านต่อไปก็เป็นพริกหยวกชุบแป้งทอดเหมือนกันนะครับ ตบด้วยกาแฟแล้วกันนะ เราไม่รู้จะทำอะไรเราก็เอา กาแฟไปเสิร์ฟเขาเล่นๆก่อนนะครับ ให้เขาแบบ ดีใจเย็นลงนะครับ พริกเผาไก่เผามายอง โอเค โอ้โห โอเค พริกหยวกไปสับ มายอง แล้วก็กุ้ง เผาแบบธรรมดานะครับ แล้วก็บรอกโคลี เสิร์ฟด้วย ชีส นั่นเองนะครับ บรอกโคลีก็ต้องเอาไปชุบแป้งนะครับ แล้วก็ท่านต่อไปเอาเป็นเฟรนช์ฟรายแล้วก็เป็น เนื้อสเต็กของเรา อ่า อันนี้เราก็เสร็จแล้วเสิร์ฟด้วยชีส เฟรนช์ฟรายเอาไปทอด บรอกโคลีเอาไปทอด ตบกาแฟนิดหน่อยนะครับ เพื่อความ เท่หรูหรานะครับ เสิร์ฟด้วยชีสมายอง โอเค ชีสมายอง อ่า เสิร์ฟบรอกโคลี เสิร์ฟกุ้งไปทอด โอ้โห บรอกโคลีสับ เอาละครับตอนนี้เหลือลูกค้าอีกไม่กี่ท่านนะครับ เอาไปชุบแป้งเหมือนกันนะครับ บรอกโคลีก็ต้อง นำไปชุบแป้งเหมือนกันนะครับ ไม่งั้นจะทอดไม่ได้ เสิร์ฟต่อด้วยชีสมายองเนส อ่า กุ้งชุบแป้งทอดเหมือนกันครับ เสิร์ฟกาแฟไปสองเลยครับ ชีสมายอง เอาไปเสิร์ฟกุ้ง เอาไปทอด บรอกโคลี เอาไปเสิร์ฟ ดีมากครับคุณลูกค้า คุณลูกค้ากินใจเย็นนะครับ รอๆกันหน่อยนะครับ โอเค ลูกค้าท่านสุดท้ายสั่งเป็นกุ้งทอด เทมปุระนั่นเองนะครับ เย้ เราก็ได้จบลงกันไปแล้วนะครับ สำหรับ เอ่อ episode ที่เท่าไหร่ episode ที่สี่ของเรานั่นเอง เริ่มมีความยากขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ ไม่ใช่เล็กน้อยแล้วโคตรยากเลย